โฆษณา
ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Roblox rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในแบบ Anime Brawl All Out นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ จะมาอัปเดตนะครับตัวเท่าที่พี่มีนะจริงๆต้องบอกก่อนว่าพี่อ่ะอยากจะคลิปตั้งแต่วันแรกที่ลงแล้วนะครับผมแต่มันหาตัวละครไม่ได้จริงมันหายากมากๆนะครับสำหรับตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เราอาจจะรีวิวไม่ได้ครบทุกตัวนะส่วนตัวอื่นเนี่ยน้องไปดูช่องอื่นได้เลยนะครับพี่อาจจะ ไม่ได้หาได้เร็วๆเนี่ยมันอาจจะเป็นอาทิตย์นะครับผมพี่ก็เลยแบบว่า ไปดูช่องอื่นแล้วกันนะพี่อาจจะไม่ได้กลับมาทำก็รออัปเดตใหม่อีกทีหนึ่งอาจจะมารีวิวตัวอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่ะซึ่งเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดก่อนนะครับโค้ดใหม่นะครับนี่โค้ดนี้ซึ่งเดี๋ยวพี่จะแปะโค้ดเก่าที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับตรงปักหมุดคอมเมนต์นั่นเองนะครับผมเข้าไปดูได้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับเรามาพูดถึงตัวละครใหม่ดีกว่าว่ามีทั้งหมดถึงกี่ตัวกันนะครับผมอ่าถ้านับโดยรวมแล้วเนี่ย ถ้ารวมสี่ดาวด้วยนะครับถือว่าเยอะนะเออก็มีประมาณทั้งหมด เจ็ด ไม่ไม่ไม่สิเออเจ็ดตัวเจ็ดตัวถูกแล้วนะครับทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไล่ฟังนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม Speed Wagon นะครับตัวแรกนะครับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นเอ่อนี่ตัวที่พี่มีรีวิวนะก็จะเป็น dio The World Over Heaven นะครับผมอ่ะตัวนี้ ตัวที่สามนะครับก็จะเป็น dio ธรรมดาห้าดาวนะครับอืม ตัวที่สี่นะครับผมก็จะเป็นโจทาโร่นะครับห้าดาวเหมือนกันครับ ตัวที่ห้านะครับก็จะเป็นเดียโบโรนะครับ ตัวอีกสองตัวนะครับก็จะเป็นเอ่อ โอบิโตะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Dio เวอร์ชันสี่ดาวนะครับผม ซึ่งเดี๋ยว พี่จะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่ารอบนี้นะครับผมตัวที่เข้าตู้จะมีแค่เดียโบโรกับเอ่อ นี่เดียโบโรก็คือตัวหกดาวตัวนี้นะครับแล้วก็ โจทาโร่นะครับจะมีเข้าแค่สองตัวนะครับที่เข้าตู้นะก็คือจะมีอยู่ในร้านสุ่มเนี่ยมีแค่สองตัวนี้เท่านั้นครับเนี่ยเป็นแบบเนี้ยนะแต่ส่วนตัวอื่นนะครับต้องหาในบอสอีเวนต์เท่านั้นนะครับผมบอสอีเวนต์เท่านั้นซึ่งแน่นอนครับว่าบอสอีเวนต์ตอนนี้ก็จะเป็นของนารูโตะนะก็จะมีโอบิโตะเข้ามาหนึ่งตัวนะครับโอบิโตะเนี่ยเราสามารถหาได้สองโหมดนั่นก็คือโหมด hard กับโหมด extreme นะครับผมอ่าส่วนโหมดอื่นเนี่ยไม่มีนะ normal ก็ไม่มีแล้วนะครับอ่า และตอนนี้มันเป็นของนารูโตะเนาะพี่ก็เลยจะเอารูปขึ้นมาแทนแล้วกันนะครับสำหรับดันของโจโจ้นะก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อ นารูโตะเลยนะครับแต่ก็แค่เปลี่ยนเป็นของโจโจ้เนาะเออก็ง่ายๆนะครับอันนี้ normal นะครับผมก็จะเห็นเนาะว่ามีโจทาโร่สี่ดาว Dio สี่ดาวแล้วก็ห้าดาว โจทาโร่นะครับแล้วก็จะมีห้าดาว Dio แล้วก็จะมีเอ่อเดโบโรนะครับผมหกดาวหนึ่งตัวซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากสำหรับ normal แต่ก็มีหกดาวนะเออ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นระดับ hard นะครับผมระดับ hard เนี่ยก็เดียโบโรเนี่ยจะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับและจะมีสปีดวากอนเข้ามานะครับคือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับผม ระดับสุดท้ายนะครับก็คือระดับ Extreme นะครับถึงจะมี dio The World นั่นเองที่เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนหกดาวที่เหลือเนี่ยก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะ ว่าดันดิโอเนี่ย แซนอาจจะแบบกำหมัดเลยนะถ้าไม่มีตัวไป save เขานะครับผมช่วงแรกๆแม่งตายห่าโคตรง่ายเลยนะครับผมแต่ถ้ามีก็อาจจะเล่นจบง่ายนิดนึงนะครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะพี่จะรีวิวอย่างเดียวเนาะพี่คงอาจจะไม่ได้ลง บอสอีเวนต์ให้นะครับบอสอีเวนต์เนี่ยจริงๆระดับ Extreme อ่ะจริงๆมันมันมันเล่นได้หลายทีมมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลองหาทีมที่พี่เล่นแล้วรู้สึกว่ามันสบายแล้วผ่านง่ายๆนะครับแล้วก็จบเร็วๆแล้วกันนะทำออกมาให้ทีหนึ่งเพราะว่าลอง test หลายๆทีมแล้วบางทีมันก็จบเร็วบ้างบางทีมันก็จบช้าบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรนะเกิดจาก การตีของมอนตีของบอสด้วยนะครับผมอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวพี่จะรีวิวตัวหกดาวก่อนนะครับผมก็คือจะมีดีโอกับเดียบโรนะส่วนโจทาโร่กับ ดีโอเนี่ยเดี๋ยวพี่จะรีวิวพร้อมกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือ ดี โอ หกดาวนั่นเองนะครับผม ดี หกดาวนะครับต่อยธรรมดาเนี่ยหรือต่อยแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบพุ่งเข้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็ต่อยหน้าหลังนะและทีสุดท้ายของเขาเนี่ยจะต่อยมันหนักปึ้ง ประมาณนี้นะถ้าเล่นใครเล่นแบบโจโจ้จะรู้เนาะก็คือ E รัวๆแล้วก็กด R อ่ะประมาณนี้นะครับผมส่วนรูปแบบที่สองนะครับที่เป็นแบบ เอ่อ ฮิวเลือดนะครับผมอ่ะจะต่อยเข้าตัวเองปุ๊บแล้วฮิวเลือดสามารถฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะครับผมอ่าต้องบอกก่อนนะ เออว่าฮิวให้เพื่อนได้ด้วยนะครับและเดี๋ยวรอดูรูปแบบที่สามนะครับรูปแบบที่สามเนี่ย ค่อนข้างดีนะอันนี้สำหรับพี่ส่วนตัวคิดว่ามันค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นคือปามีดนั่นเองนะครับปามีดของ ดี โอ เนี่ยง่ายๆนะครับผมก็คือจะตีตัวข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับและจะทำ damage กับตัวข้างหลังเนี่ย ทุกตัวนะครับผมก็คือสมมติ ดี โอ ตีแถวหน้านะครับหนึ่งตัวนะครับตัวแถวหลังเนี่ยโดนหมดเลยนะครับผมอ่าโดนโดนหมดเลยยังไงก็โดนหมดเลยนะครับก็เขาจะปามีดให้กระจายทั้งหมดนะครับแต่ตัวข้างหน้าเนี่ยจะโดนแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะเขาล็อกแค่ตัวเดียวนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับรูปแบบในการตีของ ดี โอ over heaven หกดาวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู ulti อันนี้กว่านะครับต้องบอกก่อนนะว่า ulti ดี โอ เนี่ยหลอดกว่าจะเต็มเนี่ยค่อนข้างนานมากๆเลยนะเออซึ่งส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามัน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 ดีครับแต่ถ้าเล่นใน story เนี่ยมันอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับต้องบอกก่อนนะว่า ดี โอ นะครับจะเป็น ulti หยุดเวลานะครับผมอ่ะหยุดเวลานะครับถึงห้า turn เลยนะ ซึ่ง มันว้าวมากตรงที่กดหยุดปุ๊บทำ damage หนักก่อนเลยนะครับก็คือ หมื่นสามพัน นั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็หยุดเวลาห้า turn แล้วเขาเขาก็จะตีไปของเขานะครับตีแบบธรรมดาที่เราเห็นนั่นแหละนะครับก็จะมีฮิวเลือดมีตีมีอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะสำหรับ Dio Over Heaven นะครับและยังมี passive อีก passive หนึ่งของ ultimate นะครับนั่นคือคืนชีพนั่นเองเดี๋ยวเราจะหยุดเวลาเห็นเนาะว่าชิโนบุตายกดหยุดเวลาปุ๊บชิโนบุเกิดใหม่เลยนั่นเองนะครับอันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับสาย Infinity แต่ต้องอยู่ข้างๆเขานะครับผม อ่ะสำหรับ ดับเบิลยู นะครับหรือ d e b o r o หกดาวนะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะว่าแม่งอาจจะดูแบบโรโลนิดนึงนะครับผมอ่ะซึ่งเรื่องแรกเลยนะครับก็จะเห็นเนาะว่ามีอะไรไม่รู้ชมพูชมพูหล่นอยู่พื้นหยิบมาปุ๊บเพิ่มหลอดสีเหลืองนะครับคล้ายๆออไมครับผมอ่าอันนี้คือตีรูปแบบที่หนึ่งตีรูปแบบที่สองเขานะครับก็จะเป็นแบบเอ่อท่าอะไรไม่รู้จึ๊บอ่าแล้วก็จะมีเกาะนะครับผมหนึ่งครั้งหนึ่งฮิตนะครับกันสี่สิบ damage เอ่อกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดผิดนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วนะครับถ้าน้องเก็บจนหลอดเหลืองครบแล้วนะครับน้องสามารถกด skill เพื่อแปลงร่างเป็นเดโบโรได้เลยพอแปลงร่างเป็นเดโบโรนะครับอ่ะคล้ายๆกันนะครับก็คือฮิตแรกของเขาก็จะเป็นเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เพิ่มเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตีรูปแบบที่สองเขานะครับก็จะเป็นในรูปแบบต่อยหมัดรัวๆออกไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีอันนึงที่เขียนว่าโดนัทนะครับซึ่งไอ้โดนัทเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าค่อนข้างโกงนะครับผมเออก็คือถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตายทันทีนะครับผมอ่าส่วน ultimate นะครับจะเห็นเนาะก่อนหน้านี้นะครับก็คือจะเพิ่มเกราะให้ตัวเองนะครับสอง turn นะครับผมกันก็คือกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง turn และจะ stun stun ศัตรูเนี่ยหนึ่ง turn นะครับผมพี่ก็ยังงงว่าชื่อนี่คือ ultimate หรอวะ หกดาว ultimate พี่ยังแบบงงๆนะครับและมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบหรือหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คือถ้าเมื่อไหร่ครับเห็นหลอดนั้นไหมที่เขียนบวก damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ พิษอะเออถ้าหมดเมื่อไหร่นะครับผมก็จะกลับไปร่างเดิม ก็คือง่ายๆมันมีระยะการตีพี่คิดว่าตัวเนี้ยมันน่าจะไว้พวกตีบอสนะครับแบบเลือดเยอะๆแบบ ห้าหมื่น เนี่ยน้องตีไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไปแล้วนะครับแล้วเอาตัวเนี้ยตีมันจะฆ่าได้ทันทีเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้าดาวคู่นะซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าโจทาโร่เนี่ยมาจากภาคสี่นะครับส่วน Dio เนี่ยน่าจะมาจากภาคสามนะครับชุดนี้นะทั้งสองตัวนะครับผมอ่ะก็เป็นคู่ปรับกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายโจทาโร่ก่อนนะครับโจทาโร่เนี่ยก็จะมีตีฮิตเดียวตรงๆแบบโอราโอรานะครับ Dio ก็เหมือนกันครับเหมือนกันเลยนะครับสำหรับสองตัวนี้แต่ damage จะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะอ่ะส่วนอ่าเจ้าโจทาโร่เนี่ยจะมี ultimate เนี่ยหลอดเนี่ยค่อนข้างเร็วกว่า Dio ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวพี่กดใช้ให้ดูนี่ครับผมอ่ะว่าเป็นยังไง หยุดเวลาปึ๊บอ่ะก็แน่นอนครับว่าเขาจะหยุดเวลาเนี่ยทั้งหมดสอง turn นะครับและเขาจะบวกเอ่อ damage เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมายี่สิบแปดฮิตนะครับผมแต่ถ้าเขาโอล่าไปเนี่ยเขาจะทำอยู่ประมาณยี่สิบฮิตนะครับอ่าในครั้งแรกในครั้งที่สองเนี่ยเขาก็ตียี่สิบนะครับแต่ก็จะมี damage ที่บวกมาเนี่ยแค่แปดฮิตตอนช่วงแรกนั่นเองนะครับผมแล้วก็หมดแล้วนะครับผมก็ง่ายๆเลยสำหรับโจทาโร่นะครับส่วน Dio นะครับผมต้องบอกก่อนนะว่า Dio เนี่ยหยุดเวลาเนี่ยค่อนข้างดีกว่าโจทาโร่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรากดใช้ให้ดูนะครับผมอ่า Dio นะครับเวลากด ultimate เนี่ยจะหยุดเวลาทั้งหมดสี่ turn เลยนะอ่าซึ่งเปลี่ยนรูปแบบการตีด้วยนะครับจะ ตีโดยการปามีด ซึ่ง damage ค่อนข้างแรงนะเมื่อเทียบกับโจทาโร่นะครับผมอ่ะและก็แน่นอนครับเขาจะปาจนครบสี่ turn เลยนะ ก็คือที่เขาหยุดเวลาไปเสร็จแล้วนะครับ พอหมดเนี่ย จะมีสิ่งที่เรียกว่า Road Roller นะครับมาอีกทีหนึ่งซึ่ง Road Roller เนี่ย damage เนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะ ส่วนตัวคิดว่า ห้า ดาวตัวนี้ปึ้ม damage อยู่ที่ประมาณ สามพัน กลางๆ ถึง เอ่อ สี่พัน ต้นๆเลยนะครับ ค่อนข้างแรงเลย แล้วก็ทำฮิต โดนทั้งหมดด้วยนะครับสำหรับในรอบนั้นนะครับก็คือ หก ตัวเลยนะครับ พี่เลยคิดว่ามองว่าเออเฮ้ยมันมันมันค่อนข้างดีนะเออแต่ Dio เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ สามารถหาได้ง่ายๆเหมือนโจทาโร่นะโจทาโร่เนี่ยเราสามารถสุ่มตู้ได้นะครับผมอ่าสุ่มสี่ดาวขึ้นมาเป็น ห้า ดาวมา evo เป็น ห้า ดาวนะครับ ส่วนเจ้า Dio นะครับผมน้องต้องลงบอสอีเวนต์เท่านั้นนะครับ ที่จะเอามา อัพตัวหรือ evo ขึ้นไปได้นั่นเองนะครับผมอ่าก็คือหาจากตู้ไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Dio นะเออก็ความยากมันก็อาจจะแตกต่างกัน และ ultimate เนี่ยก็โอ้โหเขาดูค่อนข้างอวย Dio พอสมควรนะสำหรับแบบนี้นะครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับ ห้า ดาวตรงนี้นะเออซึ่งมันก็ไม่มีอะไรแล้วจริงๆ ส่วนสี่ดาวพี่ขอไม่พูดแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ไม่มันไม่ควรรีวิวอ่ะเออเพราะว่ายังไงสี่ดาวปัจจุบันก็ไม่มีใครเล่นอยู่แล้วนะครับผมอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เดี๋ยวในอนาคตนะครับถ้าได้อีก สอง ตัวมาจะเอามารีวิว หรืออาจจะยืมรหัสคนดูนะครับมารีวิวนะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye ครับผม